ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมากับเกมไหมครับอุ้ยใครตี เลิกเลิกสู้กันได้แล้ว ฮะ โอเค part นี้ก็เป็น part ลงดันนะฮะก็เตรียมของของกันให้พร้อม เลือดเพียงเหลือน้อยแล้วไป
มา
อยู่ที่อยู่ที่ปลายอะกลาง ข้างหลัง
จะไปไหน
เปล่า
จะไปไหนข้างหลังไม่เจอ
creeper อยู่ข้างหลังปลายอะ
ค่ะ เอาใหม่ ใครโกกัน มันก็ มันก็
อุ๊ย
อ้า
ซ่อมพื้นแป๊บ อ่า ดูไว้ฮะ
หนึ่งหนึ่ง เดี๋ยววนถึงเลข
วนด้วย
เขาไปเริ่มแต่เลขหนึ่งจำได้
อาหารใกล้จะหมดตุ
เอาอาหารนี่
มา เอามา ขอหน่อย เลือดเพียกเหลือรอดเดียว โดน creeper ระเบิดไป
อะไรเน่า นี่เหรอ เน่า
อะไรก็ได้ เอามาเถอะ
ไม่รู้
เนื้อเน่าอีกละ เนื้อเน่าทั้งชาติเลย
โอเคเดี๋ยวไปประข้าวัวมาให้ ลูกวัวด้วย
ฆ่าเนื้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใครเป็นวัว
เพียกเอง
โอเค
กลาง มา
เป็นเนื้อเร็ว ไปเด้อ ไปเด้อคือเนื้อของกัน
กลางไปไหนอะ อินฟอร์ม เอาเนื้อข้างบนดีกว่า กำลังหิว
เรียกคนหนึ่งค่าย
ไอ้บ้า
เรียกแต่
เลือดดิ่งน้อยๆอยู่ เดี๋ยวเป็น เดี๋ยวเตรียมของไปลงดัน
ไปกำลังฆ่าสัตว์อยู่เนี่ย น้องบัวน้องบัวน้องบัว มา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  มา ขอบใจ พาคนมาน้องบัว น้องหมูน้องหมูน้อง น้องหมู ยังไม่ได้เลยไปเจอแกะสีน้ำตาลด้วย
ไหน
ตรงนี้ทำไมอ่ะ
อย่าเพิ่งฆ่านะ
แกะสีน้ำตาลมัน
เออเพียงมีที่ตาของแกะ
แล้วก็เจอแกะ
อยู่ทางไหน
กำลังไปอยู่ เดินจากบ้านที่กลางมาถึงอ่ะ
ไปทางไหนล่ะ พูดเลย
โอ้ยแล้ว
วันนี้เราต้องลงดันนะ
เร็ววิธีหมดก่อนแป๊บเดียว เราจะได้ สบายตาก่อนนะ
ปิดแล้ว
เออ นี่ตรงนี้มา ถ้าเราดูกันมาเอาไปไปก็เอาไปเดี๋ยวไปเดินมาให้
ไม่ต้องเดี๋ยว หมอบอกมาว่าอยู่ทางไหน
บ้านไปกลางก่อน
นั่นตรงนั้นเลยนะ
เอามาเถอะ เอามาดิ เดี๋ยวไปนะ
ยัง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินเอง
ไม่บอกคาเกะไม่ เกะเลย
กลางเลาะบ้านน้องกลางทิ้งเปล่า เลาะทิ้งเลยเหรอ
คาเกะน้ำตาลทิ้ง
ช่วยกันเลาะบ้าน เพื่อไม่คนเก็บ
เร็วพี่ศักดิ์จะเอาเนื้อไหมเนี่ย เร็วพี่ศักดิ์ไม่เอาไปค่าแกะน้ำตาลแล้วนะ
ฆ่าไปเลย
โอเค
อืม อืม
กับ สาม
ลูกเกะฆ่าไปไม่ได้
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เอา วะ หลงเอาเปล่าไม่หลงด้วยไง
เลาะบ้านในกลางแป๊บ
โอ้โหอยู่ใกล้นิดเดียว ตรงนี้บ้านอยู่นู่นดูดิ จากบ้านอยู่แค่ตรงนั้นอะ จากบ้านอยู่แค่ตรงนั้นไปไม่ได้หรอเนี่ยบ้านอยู่นะ จะบอกว่าเจอแกะน้ำตาลอีกตัว
part นี้เราต้องลงดันให้ได้ ยกเว้นแต่เวลาจะหมดนะ เราจะได้เปลี่ยนชื่อทัน
ไม่กล้า ไม่กล้า แล้วแก จากบ้านเจอสัตว์อะไรฆ่าแม่ง
หรือว่าพาน้องก้างหรือว่า part นี้ชื่อนั่นน่ะอะไร เตรียมตัวลงดัน
นั่น ยะ
อืม
นะขอเยอะๆนี้เนาะ ขอข้ามหมูตัวนึง ปึ๊บปึ๊บ ข้าหมูตัวนี้เรา ข้าบัวบ้านน้ำตาล
อืม
เรือ
เผื่อ
เพราะ มันก็เจอวัวอยู่ในน้ำ โอ้โหตายได้เลย
ตกจากที่สูงเหรอ
ใช่เลย เออ พี่กลางเอาของไปยังอ่ะ
กำลังเดี๋ยวจะไปคุยของท่าน เคยจอด เขาอยู่ตีนสะพานเขาพูดทางด้านล่างเลยคือวิ่งเข้าร่องมาเนี่ยก็เข้ามาเรื่อยๆมันจะเจอสะพาน
อืม
ก็ซ้ายมือเรืออยู่
กลางอยู่ไหนอะ มานี่ดิลงมา
จะคุย
ถ้าเป็นไปได้ก็ part นี้ก็ลงดันไปเลย
คุย
เวลามันเท่าไหร่เองเพิ่งจะหกนาทีเอง
เขาบอกว่า ทีนึง แต่ถ้าแต่ถ้าไม่ได้
ลงดันกี่ part อะ
ขอเข้า
หรือไม่
นกก็เตรียมของไปลงดันดิ
ที่บริษัท
เอาอะไรไปบ้าง
จากที่ประชุมมันจะเข้ามาลึกแล้วทาง
ฮะ
ประมาณ สามกิโลไงแบงค์เขาบอกว่า
พี่กาเหมือนพี่กาเจ็บ
สะดวก
หยิบของไปไปบางอย่างนะ
ได้ก่อนผมจะไล่ดู แล้วเดี๋ยวไงผมโทรแจ้งเบอร์นี้
เนื้อวัวเนื้อหมูหาย
อ่าใช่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 แต่แต่ไม่ได้อยู่ติดน้ำนะสมาคมอะ อยู่บนบกอ่า ใช่เบื้องต้นถ้าถ้าไม่มี
กลางอยู่ไหนอะ เพียกมีที่ลงดันกลางอยู่ไหน
ได้ได้ได้
ตามเพียกมา
ไม่เดี๋ยวอยู่ตรงตรงสะพานพอดี
แล้วแม่งไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
อืมมานี่
ที่ เขาไม่คุยกันแต่ว่า ผม ไม่จ่ายอ่ะ
มีใครเตรียมอาหารไปบ้างหรือเปล่า
ไม่ได้จ่าย ผมเนี่ยต้องสั่งรถ
ทางเข้าหลุมเนี่ย มีทางลงไหมลง
ร้อยบาท
ไปทางไหนอะ
สามร้อยบาทเออประมาณนั้น
ดูดังยังเนี่ย
ลงเลยไหม
เปิดบอร์ดซอมบี้เหรอ
เออน่ากลัวไหมล่ะ
รีบไปหาทางลงดันไม่เจอเลยตายก่อนหรอก
โปรแกรมแล้วจะจอดกี่วันผมจะได้จะได้บอก
ที พี ได้ไหม
เดี๋ยวไม่น่าจะค่อยเปิดเถอะ อยู่กันเป็นกลุ่มก่อน
หมดฮาร์ดอะนะ
เออ
รู้สึกเสียวๆเหมือนกันเนี่ยตอนนั้น
เขาไปหาพี่กันเขาไม่เจอ เร็วปีดปากกำลังจะตายเลยเหลือแค่ครึ่งดวง
ไม่เพราะผมต้องบอกบอกบอกเจ้าของคานเขา
โอ้ยค่อยชัวร์
ว่าจะขอกี่วันกี่วันเดี๋ยวผมคุยกับแบงก์ก็ได้ว่าแบงค์มีแผน
มาทางนี้ มาเห็นต้นไม้ชีวิตต้นใหญ่ๆกลาง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมาชีวิต
แถวๆนี้ไหม
อ่าโอเค
ไม่ถึงชีวิต
มันต้นใหญ่สุดแถวนี้
ครับ
ลงดันเลยไหม ลงแล้วอะ
โอ้ยรีบเหลือเกิน
เร็วมองดิ
เดี๋ยวตามไป อืม
ลงมาแล้วไปทางไหนก่อนดี เป็นกลุ่มนะ
ทางนี้
ผมว่าได้ตามผม
ไปหลังสุด
ตรงนั้นเจอเหล็กเว้ย
โค้ด ช่วยมองหาก่อนนั่นตรงนั้นก็เหล็ก
อ๋อตรงนั้น
เอา
แล้วไม่ต้องหาตรงที่ปลายิงอยู่นะ
ไป
มองบนหัวไปมันจะมีเหล็ก
เราตีตารางปุ๊บเราก็ดึง ตารางเนี่ยสามช่อง
เปิด
อันนี้เอา
เลือด
เอาอันนี้
เลือดเต็มเมื่อไหร่ก็
ประเทศไทย
นั่นอะเปิดโหมด hard กันเมื่อนั้นอะ
เอาต้องตีตารางก่อนแล้วก๊อปปี้ไป
จะเต็มแล้วนะ ถ่านไม่ต้องขุดหรอกเนอะ
ขุดหมดอะ ใช้แพกรยิ่งมีน้อยๆอยู่
แบบกดถอตรงเนี้ย
อันนี้มันตีตารางไม่ได้หรอกต้องเป็นเลขพื้นที่ก้อน
ขุดดิ
มันล่วงอยู่
ต้องย่นอันนี้ข้างใน
เออ
แล้วก็ข้างล่างเป็นพื้นที่ว่างทำใหม่
เจอดัน
แล้วมันที่เขียน
เดิน
ได้
ดันมันก็ลง
ใหม่
นี่ตรงนี้
ไม่ได้หรอก
อุ้ย
ห้ามเจอวัวโอ้โห
ดันนี่คุณ
เฮ้ยใครตี
ระวังบนหัวนะ ตรงนั้นอะมันจะมีกาเวล อืม
กาเวลคือ
ที่เราต้องทำบล็อกข้างบน
งงเลยไม่ต้องชอบพูดว่ากาเวลกาเวลคือ
กาเวลก็คือที่เพียง ให้มันตกลงมาเนี่ย
อืมพี่ตะกี้ไม่เป็นหรอก
ตรงนี้ตัน ข้างล่างข้างล่างทางนี้
ไม่ไม่เป็น
อืมทางนี้เลย หาทางลงแป๊บ อืม กลางอยู่ไหนอะ
สร้างไปโยนเหล็กให้พี่สักก้อน
แล้วไอ้กลางอะ บดี
อยู่
ไปทางนี้ เพื่อเข้าซ้ายนะกลางเข้าขวาอู้เจอฐาน
ไว้เข้าซ้ายกับพี่ศัก
เจอฐาน นี่ไปเอานี่ไป
ไว้ จอบ ถอดก็ได้จอบกับถอดถอดเนาะ
เอาแค่จอบไป
อ้าวไม่ได้เลย
น้องกลางออกไปแล้วอันนี้
ไปกด โอเคทอดทอด
ขอขุดถ่านแป๊บ
ทอดทอด
ฮะ
ถ้าขอถอดหน่อย
สุดทางนั้นแล้วเหรอ ทอดเหรอ เอาถ่านไปนะ
ถอดไปไม่มีไม้
เอาถ่านไป
อ้าว
เดี๋ยวพี่เอาไม้ไปให้ นี่อะ
นี่ไงมองไม่เห็นเราตาบอด เฮ้ย
กลางตีปลายอยู่เมื่อกี้ ตันสองทางแล้วเหรอ
ดูสิแล้วค่อยมาแต่ง
เออ
เฮ้ยเจอเหล็กเจอเหล็ก ตักขุดดิ
ใช้ต้องใช้ pickaxe หิน
รู้ เฮ้ยแต่ชอบชอบปลากันจังเลยเนี่ย
เพียงไม่ได้ตีแน่ๆ
ตีปลากลางอ่ะ เจอเหล็กอะเจอเหล็ก เจอทาง
โอ้โหแม่งปักทอดกันเปลืองมาก
ไม่เป็นเลย เจอทาน
ถ่านไฟฉายตากบ เดี๋ยวขากลับก็ขุดนะ
เดี๋ยวนี้
ทางขามาเลย มานี่ทางนี้
ถ้าลอง
เจอเหล็ก
เดิน ถ้าลองเดินเดินตามทอสมาดิ
ที่อยู่ข้างหลังป้ายนะ
เจอเหล็กก็ขุดมา ก็เจอตรงที่ปักปักทอสส่วนมากจะมีเหล็กนะ ไม่ต้องสูงมากอ่ะ
ทางนี้กลาง
ปักทอสกันได้เปลือง
อุ้ยตกใจ เสียงอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้หรอ
นั่นขาว
เจอเจอเหล็กเจอเหล็ก
ๆไหน
ขุดไม่ได้
นะอยู่นะ
นี่อยู่นี่อยู่ทางนี้ว้าย
อืมอยู่ เกาะกลุ่มกันไว้มาทางนี้กลาง ไปบอกไปเจอเหล็กแล้วแถวเนี้ย ข้าวหรอปล่อยไป ขุด
นี่ก็เหล็ก โอ้โหปักทองเดียว
อุ้ยอู้อู้ ชิด
โดนอะไรอ่ะ
ขุดที่ตัวทิ้งที่อยู่ที่ตัวทิ้ง
อะไรที่ตัวเหรอ
โดนกาเวลตกใส่หัวดิ
ใครทำอ่ะ
ใครปักทอสล่ะ นั่นแหละว่าแล้วหลุดเลย part นี้ก็จบ